ความก้าวหน้าของโรงเรียนเราก็คือตั้งแต่ผู้บริหารที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ให้ขวัญกำลังใจ แล้วก็เป็น ผู้นำอย่างดียิ่งให้กับพวกเรานะคะ เมื่อเรามีผู้นำที่เห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ ครูเรานักเรียนเราหรือว่าบุคลากรเราที่เห็นผู้บริหารทำด้วยใจจริงๆนะคะ ก็เกิดความซึมซับโดยการกระทำตรงนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ท่านจะให้นโยบายเป็นว่า เมื่อทีมนำชุดแรกมีความมั่นคงหรือว่าความยั่งยืนมีความรู้แล้วก็จะถ่ายทอดให้แกนนำรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าศูนย์ของศีขรนั้นจะเห็น แกนนำคุณครูที่มาร่วมตลาดนัด หรือว่ามาร่วมของโครงการของมูลนิธินั้นจะไม่ค่อยซ้ำหน้ากันนะคะ ที่เป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าทางโรงเรียนเปิดโอกาสให้ บุคลากรหน้าใหม่ของเรามามีส่วนร่วมในการรับทราบตรงนั้น เพื่อที่จะได้ไปช่วยกันเติมเต็มที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของเรานะคะ จากที่เราให้คุณครูทำแต่ละแผนการเรียนรู้นั้น มีความก้าวหน้าอย่างไร เราก็จะ คิดในมุมของพวกเราว่า ความยั่งยืนในการจัดการเรียนรู้นั้นจะมีการต่อยอดให้มีความก้าวหน้า อาจจะเป็นว่า เราสอนเรื่องแหล่งเรียนรู้นะคะ เราสามารถที่จะต่อยอดให้เป็นโครงงานหรือเป็นนวัตกรรมเมื่อเราคิดว่าเรามีความยั่งยืนแล้วก็การขับเคลื่อนในโรงเรียนเราแล้วนะคะ สิ่งตัวนั้นก็จะส่งผลให้เรา สามารถที่จะนำ ผลนั้นไปขยายผลให้กับเครือข่ายของผู้บริหาร แล้วก็ครูเราในเขตพื้นที่ของเราได้นะคะ สุดท้ายนะคะ การจัดกระบวนการที่โรงเรียนนะคะ ก็ จะทำศูนย์หรือฐานการเรียนรู้ที่โรงเรียนเรานั้นให้เป็นฐานที่ เป็นรูปธรรม แล้วก็อย่างน้อยขยายผลให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสเข้าไป เยี่ยมชมศูนย์ของเราให้เกิดความยั่งยืนในตรงนั้นนะคะ ในส่วนของบทบาทที่เราอยากให้มูลนิธิได้ หรือให้ดูแลนะคะ ก็คงไม่มีอะไรที่จะแนะนำนะคะ นอกจากว่าขอบคุณที่ให้โอกาสโรงเรียนศีขรภูมิพิสัยหรือทั้ง 27 ศูนย์นั้นได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ให้เอาผลงานของแต่ละศูนย์นั้นมานำเสนอ แล้วก็ให้ โอกาสที่ดีๆนะคะส่งมาให้ขวัญกำลังใจอย่างดียิ่ง พวกเราทั้ง 27 ศูนย์คงจะมีพลังที่เข้มแข็งและพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปให้เกิดความก้าวหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ